เดี๋ยวมาเที่ยวชมสองฟาก
ครับผม
แก่งหิน
สวัสดีครับพี่น้องปองปายมื้อนี้ ผมกับพ่อใหญ่อุ่นจะพาล่องแก่งอาฮองนะครับผม มื้อนี้ก็แดดร่มลมตกครับผม เป็นเวลาพบค่ำนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ไหลมองเรียบร้อยแล้วนะครับผม
<laughs> ฟากนี้ก็เจ้าเอิ้นหิน ก้อนลิ้นนาค
ครับผม
ก้อนที่เอาเดี๋ยวเห็นผู้อยู่นี่
อ๋อ
ก้อนใต้กันลงไปกับก้อนปลาแค่
อ๋อครับผม ฟอดปลาแข่ครับ
ก้อนปลาแค่โตแปะด่าง
ครับ
ครับ
รูปร่างมันคือปลาแข่ป่ะครับ
ก้อนปลาแค่ ตรงนั้นเขาเอิ้นก้อนปลาตัว
อ๋อครับผม
อันนี้เป็นก้อนรูปปั้นนี่
นะครับอยู่แก่งอาฮองนี่ครับผมมันจะมีโขดหินหลายนะครับผมตรงนี้ครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นกระชังเพิ่นดัก ปลารากกล้วยนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ปลารากกล้วยมันยังไม่มีนะครับ
เนี่ยตาเนี่ยยามได้ยามมองแล้วหรอวะได้เหรอ ได้เอาตาเนี่ย เป็นได้หมานอยู่วะ
ก็
ว้าย
นี่ครับ
สร้างว่าเนี่ย
ชาวประมงหมู่บ้านเพิ่งก็ หาปลาครับเพิ่งกำลังขึ้นนะครับผมตอนนี้ครับ
มาลอดชมวิวก่อน ถ่ายเอาจังหน่อย
จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวมักมานะครับผมที่อยู่แก่งอาฮองครับ
ตรงนี้เขาเอิ้นปากไว้น้อย
ห้วยน้ำ
มีคนหลายบ่อยู่หาดนี่เขาเจ้าแก้ด่างบ่ นี่แหละแหล่งที่ชาวบ้านเรามาหากินใส่มองใส่ ด่าง
อ๋อ อยู่คุ้งน้ำนี่ไหมครับ
ใส่มองใส่ด่างเขาเจ้าต้องมาหากินเดี๋ยว แต่ด่างเขาเจ้า วันลากเขาเจ้านี่
อ๋อครับ
แผ่นเขียวๆ
โอ้อยู่นี่เขาจะลากเอา
ลากปลากล้วยกัน
ครับ
เนี่ยจุดเขาเจ้าอยู่ ปลากล้วยจุดหนึ่ง
นะครับวิถีชีวิตชาวประมงลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้ครับ ชาวประมงเพิ่นก็มาหาปลากันนะครับแถวนี้ครับ จะมีหาดนะครับผม
ตรงนี้เขาเลี้ยวเห็นเป็นแก้งอาห้องรีสอร์ท
อ๋อครับผม
ก็เลยสร้างรีสอร์ทกัน
ครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังไว้ครับนี่
นะครับ
อันนี้ทุ่นนี่
อันนี้เขาเอิ้นเวิร์นกล้องอันนี้ก็เบ็ดเปียกกับเจ้า
อ๋อครับ
ทุ่นเบ็ดเปียก
ช่วงนี้น้ำเลิกบ่ครับ
ครับ
อยู่แถวนี้
ลึกครับ
โอ้เลิกนะครับ
ครับ ลึก ก็ต้องห่วงแล้วดำน้ำบ่ถึงเลยแหละ
<laughs> ที่ว่าพ่อใหญ่ดำน้ำฟังปานดำอยู่โขดหินเลยบ่ครับ
ครับตามก้อนหินกันดำได้แค่ไม่ บ่เกิน10 เมตร
อ๋อครับ
เบิดเปียก
<laughs>
เนี่ย จุดนี้ในลาวก็เจ้าจะมา ตั้งจุดหาปลา
อ๋อครับ
ทีนี้อันจูบน้อยอ่ะ
ครับ
แล้วเจ้าก็ไหลมองจากนี้ลงไป
มันมีเขตแดนว่าไทยหากินฮอดไซลาวหากินฮอดไซ
ช่องนี้มันหากินร่วมกันได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเขาห้ามไปขึ้นฝั่งเขา
แต่ว่าในน้ำนี่ได้อยู่
ครับ
แต่ห้ามขึ้นฝั่งแค่นั้น
ครับ
อ๋อครับ
แต่ยามวิกาลแล้วเขาต้องหาติดทางเขา
ครับ
บ่ต้องไปใกล้กับเจ้า
ครับ
แต่เจ้าว่ารักษายากกว่านั้นจัก ใช้เพิ่นใช้สูว่านั้น
ครับ ถ้ายามเว้นเสียเขาก็ออกมาข้างนอกนี่ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าตอนกลางวันเนี่ยเขาออกมาได้
ครับ
แต่ยามวิกาลแล้วก็บ่กล้าที่มาหาแล้วแต่เขาเจ้ามาจับไปเฮ็ดจังได
ครับ
<laughs>
<laughs>
ตรงจุดนี้แหละก็เจ้าเอิ้นเวิร์ดกล้องนี่
ครับผม
หน้าน้ำมานี่น้ำไหลเชี่ยวเลยได้เนี่ย
อ๋อครับ ลานเมืองลาวมันตรงกับบ้านยังครับอยู่เนี่ย
บ้านนะครับครับอยู่ใต้นี่
ครับ
ตรงนี้เป็นไร่เป็นนาก็เจ้าเอิ้น
อ๋อ ตรงข้ามกับนักกั้งบ่
ครับ
นักคำ
บ้านใต้ยังก็ตรงข้ามกับผาปู
อ๋อครับ
เนี่ยจุดเนี่ยน้ำมันหมุนยังที่ละนี่
ครับ
เนี่ย
ยามฝนตกฝนลงก็หาปลาบ่ครับ
นะครับ
ถ้าฝนตกฝนยังเสีย
ฝนตกฝนอย่างก็เจ้าก็ลงคือกัน
อ๋อแต่บ่แห้งปานใด
ครับ
อืม
ตาที่เอื้อนใจเราว่างัน ยามมือเต้าเราจะได้ปลาดี
อ๋อครับ
ได้เดือนละ10
<laughs>
โล 20 โล ของเราที่เป็นมองขาด
อ๋อลัดเลยมาครับ
ครับมาจากหินก้อนนี้ไปใส่หินก้อนนั้น
ครับ
แล้วบาดนี้เอามอง ใส่
ครับ พ่อใหญ่คือบ่เฮ็ดจังซั่น
ฮะ
คือบ่เฮ็ดคือเพิ่น
มันเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นหากินแบบนี้เพิ่นใส่แต่แบบนี้ตลอดนะ
อ๋อ เฮาก็หากินแต่ไหลอย่างเดียวครับ
ครับ เพื่อนผมละไหลมอง
ครับ
ครับใส่เบ็ดน้ำโขดหินไปนั่นล่ะ
ครับ แล้วแถวนี้เขามาใส่เบ็ดได้บ่ครับเนี่ย
ได้
ได้คือกัน
เจ้าก็ใส่อยู่อะหลายเบ็ด
อ๋อครับ
ถ้าหน้าน้ำเต็มฝั่งแถวนี้น้ำไหลนี่ ไหลเที่ยวพร้อม
อ๋อครับเรือเข้ามาบ่ได้เลย
ครับท่วมเลยล่ะแถว
ครับ ครับ
การช่วงปาก นี่เรือใหญ่มาจากหนองคายมา ข้างอยู่โขดหินนี่แหละ เพราะว่าน้ำกำลังแห้งไหม
โอ้เพิ่นบ่รู้เส้นทาง
ครับ
บ่รู้ร่องน้ำ
หมูลองน้ำ
เรือไทยนี่บ่ครับเรือละอ๋อครับ
เรือไทย มาจากไอ้ วิทยาลัยหนองคายนะ
ต่อเรืออูต่อเรือหนองคายครับ
ต่อเรือน่ะ
แล้วปลาอยู่ฝั่งใดไม่หลายเหมือนกันครับหรือแล้วแต่
มันพอๆกันนะครับ
พอๆกันนะครับ
ครับ เพราะว่าป่ามันจะอาศัยโขดหิน
ครับ
เดี๋ยว
เรือลอยมาฝั่งนี้เรือลอยฝั่งนี้ไหมครับ
ครับ ช่วง7 โมง ปลามันจะขึ้นบอด
อ๋อครับ
บอดเป็นไฟแล้วน้ำแถวนี่
ครับน้ำริมฝั่งนี่เหรอครับ
ครับ
ครับ
ยืนว่าอยู่หินได้เลยตอนมันบอด
ครับ
ใส่มองลงมาเดียวคู่แล้วพี่ละ
<laughs> ครับ
ไหนพี่ละ พอชมแกงแล้วมือหนาแล้วก็ไปชมทั้งหาดแฮ
ครับ
เขาเอิ้นพัทยา2
ครับ เคยเห็นช่วง2-3 ปีก่อนเขาเจ้ามาเอาเนี่ยมาเอาหอยมาครับอยู่หาดแฮ
ครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆนี่ละ คนก็มาหางมหอยละ
อ๋อ อ๋อแต่ช่วงนี้ยังบ่มีมาครับ
ครับ
อืม
มา แพ้แล้ว
นะครับตอนนี้เรือเราก็กำลังจะเข้าแพแล้วนะครับ โชเด โอเค ถึงเรียบร้อยนะครับผม
เอาไว้โอกาสหน้าก็ ไปเที่ยวหาดแฮ
ครับผมมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่หลายครับพาชมวิวทิวทัศน์นะครับผมมื้อนี้
ครับครับ
หลานน้อยถาเบิ่งเด้อครับ
<laughs> ครับ